เกมนี้เจอกับศรีลังกาต้องบอกว่ามันก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
คือ อันดับแรกมันต้องสามแต้มเท่านั้น
อืม
อันดับสองคือห้ามแพ้ เพราะนั้นต้องสามแต้มอืม
อืม หรือเสมอ
เสมอจริงไม่อยากให้เกิด
การเจอกับศรีลังกาทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ศรีลังกาเหมือนเดิมแล้วนะ
โอ้ยากนะแตงโมเพราะเขามีชาวยุโรปค่อนข้างเยอะในทีม
ครับ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวมาดูครับ line up ที่จะจัดเจอกับศรีลังกาจะเป็นยังไงฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งว่ามันมีความช้าๆนิดนึงนะ
ครับ มันช้าแต่มันเล่นด้วยกันได้
แต่ตรงกลางตัวรับเนี่ยที่พี่เต้ยจัดมาเนี่ยก็ยังใช้เหมือนเดิมแต่เราเห็นความผิดพลาดในนัดแรกนะทำไมเรายังถึงอยากจะใช้แบบเดิม
คือผมดูจากครึ่งหลังด้วยสหรัฐเนี่ยตั้งใจมากขึ้น
โค้ช กล้าที่จะเปลี่ยนธีราทรไหมเอาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนเลย
หมายถึงยืนถาวรเลยใช่ไหม
ไม่ก็คือเอาเปลี่ยนอะเพราะว่าอยากเล่นรับอะ
อ่า
สมมติ
ผมว่าไม่ได้
จูดสุนทรัพย์เบล พลาดจุดโทษแล้วส่งผลถึงเกมนี้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงทีมชาติไทยนะครับเราได้ลงสนามไปเรียบร้อยแล้วนะครับในนัดแรกแต่ว่าก็เป็นฟีฟ่าเดย์
ครับ
นะครับแต่เราได้เห็นแล้วแหละภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัตสันเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ว่างานนี้ครับนัดจริงแล้วนะครับเกมจริงๆอยู่ในทัวร์นาเมนต์จริงๆซึ่งมันจะมีความแตกต่างแน่นอนพี่เต้ยมองว่าอ่ะเรามีเกมไปแล้วแล้วคราวนี้มาเกมกับศรีลังกาเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม อืม ก็ต้องบอกว่าเรียนรู้สิ่งที่ยังทำได้ไม่ดี
ครับ
แล้วอะไรที่มันเด่นก็ทำให้มันดีขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่าต้องมีการคุยกันชุดใหญ่เพื่อปรับจูนให้มันให้มันเข้าทางมากที่สุดสำหรับสิ่งที่เขาต้องการ เชื่อแหละว่าโค้ชเนี่ยยังไม่สามารถทำรูปแบบออกมาได้อย่างที่ตัวเองต้องการ เพราะว่าเขาก็เรียนรู้นักเตะนักเตะก็เรียนรู้โค้ชอยู่ตอนนี้
อืม
อืม
อืมแต่ว่าดูแล้วเนี่ยจิตวิทยาของโค้ชแอนโทนีฮัสสันน่าจะดีนะเพราะว่าตอนอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยก็คือแบบพูดแบบเร้าปลุกเร้าได้ดี
อืม อืม
นะครับแบบว่าเฮ้ยอ่ะผมเชื่อใจทุกคนทุกคนสามารถเล่นได้ทุกคนกังวลปกติมากแต่ว่าเชื่อใจทุกคนช่วยเล่นหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
นะก็ถือว่าดีนะ
ก็คือเก่งเก่งในการ
ครับ
สื่อสารแล้วกันผมมองนะว่าเขาเก่งไม่ว่าจะสื่อสารกับนักเตะสื่อสารกับแฟนๆหรือสื่อสารกับผู้บริหาร
ครับ
ผมเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญสำหรับคนเป็นโค้ชนะอืม
อืม อืมคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ coaching อย่างเดียวมันต้องบริหารด้วยถูกไหมโค้ชสมัยใหม่
คือ การเป็นโค้ชโค้ชระดับสูง
เออ
มันต้องมีการสื่อสาร มันต้องมีการคุยกันในองค์กร มันไม่ได้ทำงานกับนักบอลอย่างเดียวนี่มันทำงานกับทุกภาคส่วนนะ
อืม
ทีมงานสตาฟคนเก็บบอลคนซักเสื้ออะไรพวกนี้ทำคุยกันหมด
อืม
มันต้องเป็นทิศทางเดียวกันเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกัน อืม
อืมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอะถ้าเรามองแล้วเนี่ยการเจอกับศรีลังกานะไม่ให้เสียเวลาเลยการเจอกับศรีลังกาทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ศรีลังกาเหมือนเดิมแล้วนะ
โอ้ยากนะแตงโมเพราะเขามี
ครับ
ชาวยุโรปค่อนข้างเยอะในทีมอืม
คือตอนนี้ไปไล่เรียงรายชื่อของนักเตะศรีลังกามาเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่ามีเล่นในออสเตรเลีย
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็น tier หนึ่ง tier สองนะครับหรือว่าลีกหนึ่งลีกสองเนี่ยเล่นในบุนเดสลีกาทูเยอรมันก็มี
ครับ ครับ อืม
โอ้โหเรามีคนเดียวก็คือนิโก้นะ
ของเขานี่ฟังแล้วก็มีออสเตรเลียนะมีเยอรมันแล้วก็เยอะแล้วนะ
เกิดบางคนเกิดลิเวอร์พูล
อืม โอ้เกิดอังกฤษเลยโอ้โห
เกิดเบอร์ลินเยอรมันนะครับมีเล่นในฝรั่งเศส
ได้ โอ้โห
นะครับมีเล่นในเดนมาร์ก
โอ้โห
นอร์เวย์สวีเดน
โอ้โห อืม ฟังแล้วมันก็ถึงจะเป็นลีกระดับที่มันไม่แข็งแต่มันก็ถือว่าคุณภาพสูงอยู่ดีอืม
<laughs> ลีกสองลีกสาม แต่ลีกสองลีกสามเนี่ยอย่าลืมนะว่าตอนที่นิโก้กับเอ่อโจนาธานเล่นก็เอ่อลีกสองก็ยังเก่งเลยนะตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม ก็ก็ดูเอาแล้วกันอืม
คือมาตอนเนี้ยก็ยังเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย
อืม
ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราประมาทไม่ได้เลยและแต่ละคนไม่ได้เกิดศรีลังกา
ถูก โอ้โห
คือเกิดในในเมืองหลวงหรือว่าเกิดในแต่ละประเทศของยุโรปทั้งนั้นน่ะ
คือถามตรงๆเลยตอนมาเล่นศรีลังการู้ว่าศรีลังกาอยู่ตรงไหนอะเอออารมณ์งั้นเลยอะเออ
เออ อ่าถูกไหมล่ะคือคือเนี่ยต้องบอกว่า
อาจจะมีญาติแต่ต้นตระกูลมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งอ่า
ครับ บางคนก็เล่นในอังกฤษ
ครับ
นะครับคือต้องบอกว่าทีมชุดนี้ของศรีลังกาเนี่ยมันก็เป็นทีมที่ค่อนข้างดีอย่างถ้ามองเกมแรกภาพเกมแรกเนี่ยถ้าเราพูดย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันนะเออว่าเกมแรกของศรีลังกาเนี่ยเออที่เจอกับไทยเราชนะได้แค่หนึ่งศูนย์เองนะ
อืม ครับ ครับ
กว่าเราจะได้เนี่ยไม่โอ้โหสักพักหนึ่งเลยนะ
ฝืดอยู่วันนั้นอ่ะเออ
ครับนะครับคือเกมนั้นเราชนะไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยอ่ะตัวของเราก็ถ้ามีในในที่เห็นก็คือมีสุประโชคสารชาติชนาทิพย์สงกสินนะครับ
ครับ ครับ
วีระเทพไม่มานี่รอบนี้
ไม่มาครับ
พีระดลนะครับแล้วก็โอ้เนี่ยประมาณเนี้ยนิโคลัสมิเคลสันคือเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
อืม คือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของทีมชาตินะมันก็จะมีคนที่ปัจจุบันเป็นอดีตอดีตเป็นปัจจุบันนั้นมันจะวนสลับกันเปลี่ยนต่อไปอืม
ครับ อืม ครับส่วนตัวผู้เล่นหลักๆของเขาเนี่ยชุดนั้นกับวันนี้ที่จะอยู่เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันยังเหมือนเดิมก็คือใช้ชุดหลักๆเนี่ยเป็นแกนเดิมเหมือนกัน
ครับ อืม ก็โครงเดิมโครงเดิมแทบไม่เปลี่ยนเลยอ่า
ครับ ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นยังไงนะเพราะว่าเกมที่เขาเจอเติร์กเนี่ยเขาเล่นเปิดนะสี่สองสามหนึ่ง
อืม แต่อย่าลืมนะเขาชนะเติร์กในบ้านเขานะ
ครับ
เออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะแตงโมเพราะเนี้ยเราไปเยือนเขาด้วยอาจจะต้องเน้นเรื่องเกมรับเป็นพิเศษหน่อยหรือเปล่าเพราะอย่างนัดล่าสุดที่เราเล่นมาเนี่ยเราเสียถึงสองประตู
อืม ครับ
มีปัญหาตรงนี้เราต้องแก้ไขด้วยอืม
อืมนะครับคือเกมถ้าเจอเราเนี่ยเขามาเยือนเขาเล่นห้า
อืมอืม
นะครับห้าสี่หนึ่ง
ก็มาอุดอะเอามาอุดอะมาตั้งมาตั้งรออะอ่า
ห้าสามสองอะไรอย่างเงี้ย ใช่หรือว่าบางทีรับทั้งหมดแต่ว่าเกมที่เขาชนะไอชนะเตอร์เขาเล่นสี่สองสามหนึ่ง
อืม เขาปรับแผนอ่า
นะครับ
ก็เล่นในบ้านเขามั่นใจไงแล้วแฟนๆก็มาเขาก็ลุยเลยอ่าเป็นเรื่องปกติอืม
เออ ครับ อ่านะครับอ่ะแต่ว่าทีมชาติไทยของเราดีกว่านะครับอ่ะตอนนี้ก็ต้องบอกนะสิ่งที่เราเห็นมาเกมรับมีปัญหานะแต่ว่าเกมนี้เจอกับศรีลังกาต้องบอกว่ามันก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม คือ อันดับแรกมันต้องสามแต้มเท่านั้น
อืม
อันดับสองคือห้ามแพ้เพราะนั้นต้องสามแต้มอืม
อืม หรือเสมอ
เสมอจริงไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เกิดอยากชนะเลย
มันต้องชนะเลยฮะ
เออแต่ว่าอันนั้นก็คือเผื่อทางอีกที่ไล่เอาไว้
คือมันเป็นเขาเรียกว่าแผนสองแล้วกัน
เออ
แผนสามเนี่ยเกิดคือแพ้ห้ามเกิดเลยแผนสามนี่ต้องต้องต้องไม่มีอ่ะเออต้องแผนหนึ่งให้ได้เออ
ครับ ครับ คือมันจะได้ไม่ต้องไปคำนวณเรื่อง head to head ลูกได้เสียอะไรคือให้มันจบจบที่เราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือจะเล่นดีไม่ดีไม่รู้อ่ะชนะไว้ก่อนเอาตัวรอดเอาตัวรอดใช่อืม
เอาผลการแข่งขันไว้ก่อน ถูกต้องนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวมาดูครับ line up ที่จะจัดเจอกับศรีลังกาจะเป็นยังไงฮะ
ครับ
เนี่ยครับ คือต้องบอกว่าพี่เต้ยอะว่าเลยว่าจะจัดยังไงเล่นเหมือนเดิม ถูกไหมสี่สองสามหนึ่ง
คือเล่นเหมือนเดิมแน่นอนผมเชื่อมั่นตรงนี้แต่เกมรับแผงหลังเนี่ยเหมือนเดิมแต่ต้องเปลี่ยนวิธีการอาจจะเซฟมากขึ้นหน่อยเพราะว่านัดที่แล้วผมผมคิดว่าฮัสซันต้องการจะทดสอบระบบเกมรุก
อืม อืม
ดันทั้งซ้ายทั้งขวาขึ้นไปเลยแทบจะเหลือเซนเตอร์สองคนเลยแม้แต่มิดฟิลด์ตัวรับนะอุ้มก็ไม่อยู่แล้วสารักก็ไม่อยู่ขึ้นไปเกือบหมดเลยทะลุมาตลอด
เออ เออ อันนี้มันเป็นวิธีการใช่ไหมที่เขาใช้
คือเขาต้องการไปอัดข้างบนในเกมรุกเลยพอพอจังหวะมันโดนตัดเนี้ยบางทีมันทะลุมาถึงตรงหลังหน้าเซนเตอร์เลยเนี่ยอันตรายแล้วก็ลงมาเหลือบางทีมาสาม
อืม อืม
สามหรือสี่ต่อสามก็ชูมีสี่เรามีสามจะเห็นบ่อย
อืมอันนี้มันเป็นมันเป็นรูปแบบที่โค้ชสามารถสั่งการได้ถูกป่ะ
ตรงนี้ต้องเซฟหน่อย ผมเชื่อว่าโค้ชต้องการเล่นแบบนี้แต่การทำงานของมิดฟิลด์
อ่า อ่า
ร่วมกันเนี่ยยังไม่ดีพอทำให้มันเกิดช่องให้เขาจ่ายทะลุได้มันยังปิดไม่ดีหรือยืนกันบังไม่มิดหนึ่งลายตรงนี้ผมว่าเขาจูนกันได้แน่อืม
อืม อืม นะครับ อ่ะ แต่ว่าเริ่มด้วยผู้รักษาประตูเนี่ยปฏิวัติก็
ครับ
ถือว่าทำผลงานได้โอเคอยู่นะ จังหวะเซฟอ่ะ
ก็ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปโดยเฉพาะลูกอากาศเนี่ยเจอกับผู้เล่นระดับสูงๆเนี่ยอืม
เออ อืม เพราะว่าศรีลังกาน่าจะมาเปิดโหม่งด้วย
ผมเชื่อว่าเล่นในยุโรปก็เยอะเกิดในยุโรปก็เยอะตัวมาเริ่มแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาต้องมาลูกอากาศต้องมีเยอะเพราะฉะนั้นเป็นด่านทดสอบด่านสำคัญเลยตรงนี้อืม
ครับ อืม อืมปฏิวัติคำไหมจะสร้างความมั่นใจให้กับแนวรับเราได้ด้วยไหมนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอ่ะเราอย่างที่บอกไปแนวรับเนี่ยสำคัญทางด้านซ้ายเควินดีโรมรามปัญหาเขาเลยคือเกมรับ แต่ว่าเกมเนี้ยมันคงไม่ได้เปิดลุกขนาดนั้นปะ
คือต้องดูอย่างนี้เควินเนี่ยเด่นเรื่องอะไรเรื่องเกมรุก
อืม อืม
สุดท้ายเวลาเขาเปิดเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยในกรอบเนี่ยเพื่อนได้ลุ้น tap in tap in ถ้า tap in โดนจุดยิงเข้ายิงเข้าแต่
อันนี้ข้อดีเขา
มันก็ต้องแลกมาด้วยเกมรับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เควินรัมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกมรับตั้งแต่สมัยเล่นท่าเรือแล้ว
อ่า อืม
เป็นแบ็คที่เล่นเกมรุกเก่งแต่มีปัญหาเรื่องเกมรับในการยิงตำแหน่งเพราะนั้นเนี่ยอาจต้องคุยไหมปรับจูนวิธีการไหมถ้าเกิดคุยกันปรับจูนได้น่าจะเล่นเกมรับได้ดีขึ้นเพราะผมเชื่อว่าเขาคุยภาษาเดียวกันน่าจะรู้เรื่องอืม
อืม อืม นะฮะ แต่ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ให้เควินดีโรมรัมเนี่ยเน้นรับเป็นพิเศษ ถูกไหม มันก็ทำได้นะ
โค้ชต้องคุยเป็นหน้าที่ของโค้ชผมเชื่อว่าที่ผ่านมาการสื่อสารระหว่างโค้ชกับเควินเนี่ยอาจจะเข้าใจกันยากกว่าจะแปล
อ่า
ญี่ปุ่นมาไทยไทยไปอังกฤษมันจะข้อความมันจะหายแต่นี้อังกฤษถึงอังกฤษเลยจบเลยคุยกันอืม
อ่า อ่าก็คืออาจจะต้องเน้นเป็นพิเศษตรงนี้นะฮะเพื่อที่ไม่ให้มีรอยรั่วแต่ว่านัดแรกเนี่ยโอ้โหก็เห็นเลยนะโค้ชอาจจะอยากให้เติมอย่างที่พี่เต้ยบอกละ
ใช่ครับ ครับ คือมันเติมชัดเจนเลยจนเหลือหลังสามคนเลยเพราะอีกคนหนึ่งขึ้นไปช่วยข้างบนเลยอืม
เออแต่นิโก้เนี่ยนัดแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายมีอาการล้าอันนี้คือที่โค้ชเขาแถลงนะแต่ว่าเกมเนี้ยเขาก็บอกว่ามันเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งของไทยเลยเพราะฉะนั้นคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วที่จะใช้งาน
อืม ครับ อืม คือต้องบอกว่าทางขวาเนี่ยถ้านิโก้ไม่ไหวจริงแล้วก็มีสำรองที่เล่นได้อยู่แล้ว
สุพนันเนี่ยเขาก็ได้เทสแล้ว
ถูกต้องครับโรมานันก็แข็งแรงก็โอเคแข็งแรงเกมรับดีแต่นิโก้มันมีมิติมากกว่าแต่นิโก้เขาอาจจะมีลูกการเปิดเข้ากรอบเนี่ยยังไม่ดีการจ่ายจังหวะสุดท้ายถ้าเกิดขึ้นไปตรงด้านริมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูว่านิโก้ช่วยอะไรได้มากน้อยขนาดไหนอืม
เออเออ อืม อืมแต่ว่าโค้ชก็เชื่อมั่นแหละตอนนี้มาในเวของฮัตสันเป็น
ครับ
แนวที่ว่าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยเขาก็คงจะอยากใช้งานนะ
ครับ ครับ
นิโคลัสมิเคลสันแต่ว่าติดสภาพร่างกายเนี่ยแหละไม่รู้ว่าจะ recovery ได้ขนาดไหน
เดินทางบ่อยอ่ะมันเหนื่อยอ่ะอืม
เออมันไกลมันล้าสะสม
มันทรมานนะเออ
โค้ชถึงบอกกันว่าโอ้สภาพไม่ได้สภาพแบบล้ามาก
อืม คือตอนนี้ต้องฟื้นฟูอย่างเดียวฟื้นฟูอย่างเดียวฟื้นฟูฟื้นฟูเซตนิดหน่อยแล้วรอแข่งเลยอืม
เออ เออนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งว่ามันมีความช้าๆนิดนึงนะ
มันช้าแต่มันเล่นด้วยกันได้แล้วโดยเฉพาะเนี่ยการเล่นนัดนี้เนี่ยเจอศูนย์หน้าตัวใหญ่เจอเกมรุกตัวใหญ่ต้องใช้คู่นี้อืม
อืม อืม พรรษาอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนของพรรษาไหมในเกมเนี้ย
ความดุดันขึ้นอีกนิดนึง
อืม
ดุดันพรรษาเนี่ยบางทีมันนิ่มไปหน่อยต้องดุอีกนิดนึงอ่าเข้าบอลจังหวะถึงก่อนอย่างเงี้ยมีความทำให้ศูนย์หน้าเขากลัวหน่อยอืม
อืม เอออันนี้อาจจะต้องมีขู่บ้างใช่ไหม
ต้องมีต้องมีแบบว่าเข้าถึงก่อนติดตัวทำให้ศูนย์หน้าเนี่ยมันเล่นยากขึ้นอืม
อ่าก็คือต้องมีบ้างอย่างนั้นเดี๋ยวมาโยนมาโยนมาเดี๋ยวก็ไม่ไหว
ครับ ใช่มันนิ่มไปหน่อยมันนิ่มไปหน่อยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มอ่า
เออและณัฐพงษ์สาริยาครับ
ณัฐพงษ์เนี่ยเป็นคนเล่นบอลกับพื้นได้ดี
เออ
ลูกอากาศก็ไม่ได้แย่และตัวก็ไม่ได้เล็กเพราะนั้นเนี่ยจับคู่พรรษาเนี่ยผมเชื่อว่าจะช่วยกันได้ในการป้องกันลูกอากาศมันอาจจะมีบางจังหวะบ้างที่มันไม่ดีแต่ประตูสามารถชดเชยได้อืม
อ่าก็คือช่วยกันได้แต่อีกสองคนไม่ยากที่จะมาทดแทนเพราะว่าเขาเลือกมาแล้ว
ใช่ครับ คือ เขาเลือกมาแล้วแต่ว่ามันมันไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยปิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรสลับหรือว่าหลอกสับขาหลอกนะฮัสสันเนี่ยคือเขาใช้แบบตรงๆเลยนะ
อืมอืม คือตอนเนี้ยยิ่งโดยเฉพาะเพิ่งมาทำทีมเนี่ยมันต้อง safe ที่สุดและเอาความปลอดภัยที่สุดคือหนึ่งตัว safe สองคือเอาผลงานอืม
เออเพราะฉะนั้นคงไม่สับขาหลอกใครเดี๋ยวจะหลอกตัวเอง
มันจะแย่เอาเออ
เออนะครับแต่ตรงกลางตัวรับเนี่ยที่พี่เต้ยจัดมาเนี่ยก็ยังใช้เหมือนเดิมแต่เราเห็นความผิดพลาดในนัดแรกนะทำไมเรายังถึงอยากจะใช้แบบเดิม
คือผมดูจากครึ่งหลังด้วยสารัชเนี่ยตั้งใจมากขึ้นเคลื่อนที่มากขึ้นครึ่งแรกเคลื่อนที่น้อยไปเพราะอาจจะด้วยการโดนย้ำจากโค้ชเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นตามวิธีการฮัสสันเพราะฮัสสันสั่งปุ๊บครึ่งหลังสารัชเปลี่ยนวิธีการขยับมากขึ้นบู๊บอลมากขึ้นครึ่งแรกจะเล่นอาจจะช้าไปหน่อยเฉื่อยไปนิดส่วนอุ้มเนี่ยอุ้มเขามีความแน่นอนโดยเฉพาะการครองบอลการจ่ายบอลเนี่ย
อืม อืม
มันค่อนข้างจะเหนือมากแต่ปัญหาอุ้มคืออาจจะเนื่องด้วยสภาพร่างกายที่อายุมากขึ้นเกมรับอาจจะไม่ไม่ไม่บึงบังเข้ามาก่อนมันอาจจะช้าไปนิดต้องให้สารัชมาคอยช่วยด้วยอืม
อืม มาให้ไม่ได้ไงประเด็นคือมัน
มัน speed ไม่ทันบางครั้งเจมาลงมาช่วยด้วยเห็นไหมนะที่แล้วหรือเช็คลงมาช่วยด้วยอ่ามันมี
อ่าคือมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาลากมาอิวฮานหรือเออ
อืม มันทะลุไปเลยมันปื๊ดไปเลย
ใช่มันมาแล้วคือธีราทรก็มองแล้วอืมถ้าไปถ้าไปสงสัยเกมหน้าจะไม่ได้เล่น
มันไม่ไหวอ่า ใช่บางทีอุ้มเขาต้องบริหารร่างกายด้วยมันเพราะฉะนั้นการที่อีกคนนึงต้องช่วยอีกคนเนี่ยสำคัญมากในการเล่นมิดฟิลด์คู่กันอืม
มันก็ต้องปล่อย เออ อืมนะอันเนี้ยแล้วแล้วคราวเนี้ย พอมันเป็นแบบเนี้ยมันจะเกิดปัญหาเดิมหรือเปล่า
ผมตอนแรกผมคิดผมก็อยากเอาพีระดลนะแต่ผมมองว่าโค้ชรู้วิธีการใช้สารัชก็เลยให้สารัชลงก่อนอืม
เขาใช้แน่สาระแต่เขาชอบ
ก็ก็เราเห็นแล้วไงมันต้องใช้อ่ะพอเราเห็นครึ่งหลังแล้วอ๋อเห็นแล้วตอนแรกครึ่งหลังผมคิดว่าจะเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนพอแก้ปุ๊บปรับพอเล่นอีกอย่างหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนอ่า
โค้ช กล้าที่จะเปลี่ยนธีราทรไหมเอาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนเลย
หมายถึงยืนถาวรเลยใช่ไหม
ไม่ก็คือเอาเปลี่ยนอะเพราะว่าอยากเล่นรับอะ
อ่า
สมมติ
ผมว่าไม่ได้
เขาไม่กล้า
เพราะอุ้มคือคนจ่ายบอลดีมากทะลุ
มันไม่มีใครจ่ายเลย
จ่ายทะลุช่องดีมากโดยเฉพาะแนวลึกหรือแนวทะแยงอุ้มจ่ายแล้วมันเพื่อนแตะแล้วยิงได้ทันทีเลย
คนอื่นทำไม่ได้
ไม่มี
ก็ยังไม่เห็นนะ
มีเจแต่ว่าเจเจแต่ลึกเท่าอุ้มไม่ได้เพราะเจเขาอยู่ข้างบนก่อนแต่ว่าอุ้มเนี่ยเห็นปุ๊บอุ้มตุ้มทะลุถึงแตะหนึ่งยิงสองเลยถ้าสูหน้าดีได้อีกหลายลูกวันนั้นน่ะ
เออเจมันอยู่ข้างบนอ่า แต่มันก็
พูดแล้วขนลุกเลยแม่
มันมันก็มีราคาที่มันต้องแลกมา
ใช่ครับ เรื่องปกติเราก็ต้องชดเชยเมื่อเมื่อแรกมาก็มีตัวหนึ่งมาชดเชยกันอืม
เออนะฮะอ่ะ
วันนั้นเป็นวิธีการอืม
ตรงนี้อยู่ที่โค้ชแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออว่าเขาจะใส่แท็กติกไงเราไม่สามารถอธิบายได้ในทีเดียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่โค้ชด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่าถ้าเลือกที่จะเฉียบคมขนาดเนี้ย แล้วเราจะ
มันต้องแลกกันอ่า
มันต้องแลก นะฮะหรือว่าจะ play safe ก็ไม่รู้
จะซื้อเกมลุกหรือเกมรับเท่านั้นแหละอืม
เออจะซื้อตรงไหนนะครับเออแต่มีแต้มก็ไหวอยู่นะแต้มหนึ่งนะเอออ่ะแต่ข้างหน้าเนี่ยนะครับชนาธิปสงกสินดูเหมือนว่าเออเขาจะไม่ได้จำเป็นจะต้องจ่ายบอลทุกครั้งและมีคนจ่ายให้แล้วแต่ว่าเขามาคุมจังหวะมาคุมครองเกมอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ยมองว่าเกมนี้เจอกับศรีลังกาชนาธิปหน้าที่เขาคืออะไร
อืม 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 คือ คือหน้าที่เจคือปั่นป่วนคู่ต่อสู้กับสองดึงความสนใจเพราะเมื่อไหร่ที่เจมีบอลโดนลุมสองคนสามคนตลอดเพราะนั้นเจอาจจะดึงความสนใจบางครั้งเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเข้าโจมตีอืม
อืม ครับ อืม อืมนะครับโอ้อันนี้ต้องบอกว่าชนาธิปเนี่ยสุดท้ายแล้วใครบอกว่าไม่มีไม่ได้ต้องมีแน่นอนนะ
มันมีลูกหนึ่งสิงคโปร์ลุมเจสี่คนลุมหนึ่งเลยเห็นไหมเจได้บอลปุ๊บปักปักปักเตะเป็นลูกขนุนเลยอืม
ครับ อืมนะครับและจากสถิติเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยคนที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมแรกไม่พูดก็ไม่ได้อีกอะ
ครับ อืม
คือธีราทรบุญมาทันนะ
เนี่ยมันมันไม่ต้องมันคืออุ้มเคลื่อนข้างบนตลอดนะโมที่เห็นเนี่ยทั้งจ่ายเคลื่อนไปไม่ว่าข้างบนตรงขวาข้างบนตรงซ้ายอุ้มไปหมดถึงทุกที่โดยเฉพาะการยิงอ่า
อ่า เพียงแต่เราเพียงแต่เราไม่เห็นจังหวะ speed มารับอันนั้นมันมันนอกเหนือละ
ใช่ครับมันไม่ทันบางครั้งมันไม่ไหวอ่า
มันไม่ทันละ แต่ว่าเขาเป็นคนที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมนะแล้วก็รองลงมาคือธีรศักดิ์เผยพิมาย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พรรษาคือนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดเนี่ย
ครับ
โอ้กลายเป็นนักเตะอายุเยอะทั้งหมดนะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลสมัยนี้ถ้านักกีฬาดูแลตัวเองดีมันยืดได้ยืดช่วงเวลาการเล่นได้อืม
เออ อืมนะครับอ่ะแล้วก็ทางด้านซ้ายสุประโชคดูเหมือนว่าสุประโชคกับเควินดีโรมรัมยังไม่ได้ประสานงานกันลงขนาดนั้น
ยังไม่จูนยังไม่จูนผมดูว่ามันยังไม่ค่อยเข้าใจกันคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้ามีเวลาร่วมกันมากขึ้นอืม
เออ อืมเพราะจริงๆแล้วเควินก็เป็นแบ็คที่น่าจะช่วยสุประโชคได้เยอะแต่สุประโชคอาจจะต้องมาช่วยเควินบ้าง
อืม อืม
ถูกไหม
เช็คต้อง speed ลงมาช่วยชดเชยด้วยอืม
แต่ก็มีหลายจังหวะนะ
อืมก็กัดฟันมาเยอะอยู่อืม
อืมนะครับขณะที่ทางขวาเนี่ยเลิกเอ่อเลือกเป็นจูดเบลลิงเสกเสกสรร
คือดูแล้วต้องใช้กอล์ฟก่อนเสกสรรเนี่ยเพราะว่าดูแล้วมันมันสัมพันธ์ดีกับทีมแล้วเล่นร่วมกันกับพี่ๆเขาได้แล้ว
อ่าแต่เบนยังไม่เข้า
เบนนี่
หรือไง
เรียกว่าต้องพักไว้ก่อนว่ามันไม่เข้าเลยแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยที่สำคัญพอบอลไม่มั่นใจแล้วไม่เข้ากับระบบเพื่อนเนี่ยต้องต้อง
อืม
drop ก่อนอืม
แต่แต่ว่าทางด้านของโค้ชฮัดสันเนี่ยเขาบอกว่าพอใจฟอร์มนะ
แต่แต่ผมไม่พอใจเลยนะตัวผมเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่เข้ากันเลยอืม
เออ อืมคือถ้าพี่เต้ยมองว่ายังยังไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ในการเล่น
คือต้องยอมนี้ว่าฮัตสันเขาเป็นเฮดโค้ชอ่ะเขาต้องพูดเพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในการเล่นให้เขาด้วยอืม
เออ อ่าก็ต้องดูว่าถ้าเขาเลือกเบนแสดงว่าเขาชอบจริง
ก็ต้องชอบด้วยเพราะคุยภาษาอังกฤษง่ายด้วยเหมือนกันเอออืม
เออ เออ ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าใช้เสกสรรก็แสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยเสกสรรน่าจะเหมาะกว่า
ตรงนี้แหละครับ ศักยภาพมันได้อืมมีมิติมากขึ้นแถมยิงด้วยอ่า
เอออันนี้อยู่ที่ เอออันนี้ไม่ไม่รู้แล้วฮัตสันจะแนวไหนแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มยิงไกลขนาดนั้นเนี่ยเสกสรรก็น่าได้รับโอกาสนะพูดถึงใช่ไหม
ครับ คือเสกสรรนี่มีศักยภาพผมเห็นมาตั้งแต่ตอนผมทำยี่สิบสามปีแล้วไงว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอืม
อืม อืมนะครับอ่ะขณะที่ข้างหน้าครับสุภชัยไม่ไหวฮะก็ต้องเป็นปรเมศอาจวิไลอ่ะ
ผมว่านัดนี้ต้องใช้ปรเมศเพราะจังหวะมันปรับจังหวะเข้ากับเจกับสุภโชคได้ดีกว่าหรือไม่ก็ปรับกับเสกสรรเพราะอะไรมันออฟไซด์บ่อยเห็นไหมเดี๋ยวออฟไซด์เดี๋ยวออฟไซด์แต่ว่ามันเลาะลายไม่เป็นแต่ปรเมศเก่งลูกนี้แล้วปรเมศเนี่ยแข็งแรงมากช่วงนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสยืนตัวจริงถ้าเป็นผมผมจะใช้เขาแน่นอน
อืม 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 และจูดอ่ะ
จุดรอก่อนอีกแป๊บหนึ่งอาจจะครึ่งหลังหรือจังหวะแก้เกมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาการคุยกันทำความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมให้รู้จังหวะหน่อยอืม
อืมคิดว่ามันจะมีผลไหมจูดจุนซับเบล พลาดจุดโทษแล้วส่งผลถึงเกมนี้ไหม
คือ ผมคิดว่าไม่มีผลเพราะว่าเขามาจากยุโรป
อืม
ทัศนคติคือพลาดแล้วก็ทำใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองใช่
ช่างมันไม่ได้แคร์อยู่แล้ว
ถ้าโมแต่คิดถึงอดีตก็ไม่ต้องมีอนาคต
อ่า
พวกนักเตะยุโรปเป็นอย่างนี้หมดคือเสียแล้วลืมมันไปทำหน้าที่ใหม่ให้ดีขึ้นให้ผลงานพิสูจน์ตัวเองอืม
อืม ก็ปล่อยเลย เออ เออแน่นอนแหละว่าคือนัดแรกเนี่ยมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ทำนัดสองดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าก็ได้เห็นนักเตะหลายๆคนนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยที่ลุ้นมากเลยก็คือว่าเฮ้ยเราจะมีการเปลี่ยนปรับจากนัดแรกยังไงอันนี้อยากเห็นมากมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าโค้ชเนี่ยไวเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมมันก็จะเห็นกัน
ถูกต้องครับ
นะครับอ่ะแต่ว่าเติมให้หน่อยนะครับศรีลังกาศรีลังกาเนี่ยมีผู้เล่นนะผมไปเช็คมาแล้วไล่เรียงแต่ละตำแหน่งให้ด้วยนะครับไวๆนะอย่างกองหลังเนี่ย
อืม
มีมาจาก เดรสเดน
โอ้เดดเรนจ์
เดรสเดนนี่ใน second tier บุนเดสลีกาทูก็เล่นกับนิโคลัสมิเกลสันอ่ะ
อืม เจอนิโก้แหละเออ
ก็คือมีนักเตะคลาสนิโก้ด้วย
ไม่ธรรมดานะจะบอกให้เออ
เอาประมาทได้ไงอ่ะก็นิโก้ของเราว่าดีสุดอย่างเงี้ยใน
เขาแต่เขาก็เล่นระดับเดียวกันนะเออ
ระดับเดียวกันนะครับแล้วก็มีเอ่อเล่นอยู่ตอนนี้คือเกิดอยู่ในเยอรมัน
ครับ
นะครับเล่นคู่เซนเตอร์แบ็กคู่กันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะว่ายังไม่มีสโมสรนะแต่ว่าลงตลอดในการเจอกับไทยเนี่ยนะครับแล้วก็มีเกิดนอร์เวย์นะครับเล่นอยู่ใน
ครับ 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 อืม
fourth tier นะครับออปชั่นฟุตบอล
อืม อืม
ลีกสี่ก็ไกลไปหน่อยนะ
ก็ไก่ก็คิดว่าน่าจะ ต่ำกว่าไทยลีกนิดหน่อยอ่า
อืม อ่าแล้วก็มี second tier ของอ่าทางด้านออสเตรเลีย
อืม
นะครับอัดดี้เพิ่งยิงล่าสุดเลยยิงเติร์กมานะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเล่นใน
ครับ เออ ครับ
second tier ก็หูมันก็แข็งแกร่งอยู่นะออสเตรเลียไม่ไม่หมูนะ
ก็ได้อยู่ครับ ครับ
และกองกลางเนี่ยก็มีอยู่เอ่ออยู่ในเยอรมันทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันเปเรราทั้งสองคนเลยลีออนเปเรราเจเรมี่เปเรรานะครับอ่าสองคนนี้เล่นอยู่ในเยอรมันแต่
ครับ ครับ
fifth tier ไกลหนัก
อืมโอ้โหไปนู่น เลยเออ
fifth tier ไกลหนักแต่ว่าก็ยังเล่นแล้วก็เล่นอยู่ในอังกฤษอีก
ครับ อืม
นะครับโอ้มีอังกฤษกองหน้าเนี่ยดีหน่อยนะครับเล่นอยู่ในสวีเดนแต่เป็น
อืม
third tier
third tier ก็อ่ะก็พอไหว
พอไหวนะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นพวกเด็กฝึกของเอ่อพวกเด็กฝึกเบอร์ลินด้วยมีเด็กฝึกเบอร์ลินนะไปเล่นอยู่ในลีกฮ่องกง
อ่า อืม นี่นี่ไม่เอาคนประเทศตัวเองแล้วมั้งเนี่ยเอายุโรปหรืออยู่ข้างนอกหมดเลยเออ
ยุโรปอันนี้คือตัวจริงคือยุโรปหมดนะอันนี้ที่พูดมาคือต
เออ เขาเอาจากข้างนอกมาหมดเลยัอืม
วจริงทั้งหมดแล้วก็มีเด็กฝึกเชฟฟิลด์เวนเดย์แบ็กเบิร์นโรเวอร์ลิเวอร์พูลนี่เด็กฝึกลิเวอร์พูล
ครับ ครับ ครับ
นะครับดูรานเกิดลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับเล่นอยู่ first tier ของอาเซอร์ไบจาน
โอ้โห
เออเพราะฉะนั้นของดีเขามีบางคน
ใช่ครับ
และส่วนบางคนก็อยู่ในลีกสามลีกสี่
หรือเป็นเด็กฝึกก็มีอ่า
หรือเป็นเด็กฝึกมาเพราะฉะนั้นเอ่อโปรไฟล์ค่อนข้างใช้ได้
ครับก็มีประสบการณ์ในยุโรปในการฝึกซ้อมที่เข้มข้นมาอืม
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเกมนี้พี่เต้ยคิดว่าทีมชาติไทยไปเยือนศรีลังกาจะเป็นยังไง
ชนะแค่ลูกเดียวอ่ะผมว่าสูสีมันเหนื่อยแน่นอนอืม
คือเบียด สองหนึ่งหนึ่งศูนย์
สามสองอะไรก็ว่าไปหนึ่งศูนย์ไม่น่าเกิดผมคิดว่าน่าจะมีสองหนึ่งขึ้นสามสองอะไรเงี้ยมันต้องมีเบียดเบียดกันที่มีสกอร์ทั้งสองฝั่งอืม
เออ มีสกอร์ทั้งคู่ ครับ อ่าแต่ถ้าผมมองนะอันนี้เราทายหลายวันเดี๋ยวค่อยมาใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมมองว่าไทยชนะสบาย สองศูนย์
โอ้โหคุณมั่นใจ
ไอ้ยะ
นะ เออ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลยังไงฝากให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยนะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ